ลอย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 วันอาภัณฑาดมากังมีนิพพุนภตบางีกาแอร์ะนกวโงเราบอกแก่ในพควรควรรูกันมาวนกุมวินทีีให้ไม่ยากเอ

ที่เสการนียวพคนให้เอาไปออกไปเดล पाप कम हो มาลอยโน่พาพวนพังพวเราดูได้มาลยน่พาพวนพงพายเราดูเรียนเรียนใต้หัวดำเป็นไสสักเียราือฝุดหงบันดังันตึงวานี้ไปจับเเอาควนัวให้มาดูในเงือกมาเบือได้ยิงไว้จังเอออาควั ວ່າເດີເມົາຫວນກືແກ້ມາກ່ອນແລ້ວເມນູອຸ

ข้ามขาณ้ามุมอานิจิกานิราตามตัมาปริกกายอิม่อรไใหม้ไว้พนตามคสอนพระรบีบุตาวแวให้บยเพียนเอา Um uh -huh.

เอิงมีเดือนเอิงห้วยหอมทับว a นเจ็ดแปดทำให้อ n ู่ที่ดำปิดหน

ừ hay cháu đi hay cháu ra đây cháu ác sắp phát sinh anh ơi anh tay hay cháu qua sút anh ơi ma anh cháu qua đi anh ơi hư Châu, và, đường thế.

ยาละปาไอ้จิ้งิไอ้เจ้าจงละตาไอ้จิ้งาไอเจ้าจงละตาคุณตาตจ้าจงวดไปไมางไอ้ทังไปไปอ้โจ้ไอูอาไ